นี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อการสอนและเพื่อทบทวนบทเรียนให้แก่นักเรียนโรงเรียนดารุสสลามวิทยา ทั้งเพื่อสะท้อนตัวผู้สอนให้เกิดการพัฒนา ซึ่งคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม หรือผิดพลาดประการใดก็ขอมับขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยขอบคุณครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเอานะเดี๋ยวเราเริ่มเลยแล้วกัน สำหรับบทนี้ที่เราจะเรียนกันมีชื่อบทว่า Exponential and Logarithm เป็นบทที่ม สี่ ม สี่จะต้องเจอและก็ Expo เนี่ยมเด็กมปลายจะเรียกมันว่า Expo เด็กมต้นเรียกมันว่า เลขยกกำลัง ให้ความสนใจกับการเรียนหน่อยนะเราก็ไม่มากแล้วเหลือเทอมเดียวก็จะจบม สี่ แล้ว พยายามพยายามลดการเล่นให้หน่อย ไอเรียนคณิตอะครูไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะในเรื่องเนื้อหาอะไรเนี่ยแต่สิ่งสำคัญที่ครูอยากให้พวกเราได้นั่นก็คือให้พวกเรารักษามารยาทนิดนึงโตจนเป็นม สี่ อยู่แล้วอย่าให้ต้อง นะเข้าใจไหม อย่าให้ต้องอย่าให้ต้องเบรกคือพอครูกำลังสอนอยู่ปุ๊บต้องมาต้องมาเอ่ออะไรนะต้องมาสะกิดพวกเราที่กำลังดังอยู่มันรบกวนสมาธิเพื่อนที่เขากำลังตั้งใจเรียนอยู่เพราะงั้นครูขอความร่วมมือนิดนึงม สี่ ห้องร่วมตั้งใจนิดนึงนะพวกเราเด็กเยอะ อ่าครูอยากจะสอนให้เต็มที่อยากจะให้ บรรยากาศมัน ไปตามสเต็ป ไม่ไม่นานไม่เยอะไม่มาก ตั้งใจ อ่าสิ่งสำคัญของเหมือน Active Learning อ่ะอย่างแรกเลยก็คือคณิตศาสตร์อ่ะพวกเราเรียนให้เข้าใจก่อนเรียนเสร็จปุ๊บถ้าทำโจทย์เองได้อ่ะฝึกคิดก็คือการทำโจทย์เองฝึกลองทำลองผิดลองถูกเองแล้วก็มาถามครูถูกไหมแค่เนี้ยมันก็คือการคิดของพวกเธอแล้ว เราเคยเรียนแล้วตอนม สอง ในเรื่องของเลขยกกำลังถ้าเกิดใครพอจะจำได้ พอจะจำได้มันก็มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากมาก อ่าเริ่มจากคุณสมบัติก่อนนะ ข้อหนึ่ง A กำลัง M คูณ A ยกกำลัง N เท่ากับ อ่า ถ้าเกิดว่าใครใครแม่นสูตรเดียวเนี่ยถ้าเกิดว่าจำได้สักสูตรแม่น แม่นแค่สูตรอันที่หนึ่งอันเดียวเนี่ย บทนี้ก็สบายแล้ว A กำลัง M คูณกับ A ยกกำลัง N จะได้ A ยกกำลัง M บวก N ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเอ่อ ครูมีแปดยกกำลังสาม แปดยกกำลังสามแปลว่า แปดคูณกันสามตัวเอ่อเข้าใจความหมายของเลขยกกำลังไหม เลขยกกำลัง เอ่อเหมือน a ยกกำลัง n น่ะมันแปลว่า a คูณกัน a คูณกัน n ตัว a คูณกัน n ตัวคูณไปเรื่อยๆ จำนวนเนี้ยคือ n ตัว นะ ความหมายของมันแค่นี้เหมือนครูถามแปดยกกำลังสามเท่ากับเท่าไหร่ไปแปลว่าอะไร ก็คือแปด แปดคูณกัน สามตัวแปดคูณกันสามตัว แล้วทีเนี้ยแปดกำลังสามครูเอามาคูณกับแปดกำลังสองก็กำลังสองก็คูณไปอีก สองตัวนึกออกไหม อ่าเวลาครูถามช่องเนี้ย คำตอบที่ได้มันก็คือ ถ้าฐานเหมือนกัน ให้เอาเลขชี้กำลัง มาบวกกันจะได้แปดกำลังห้าฝั่งนี้คือคำตอบ โอเคนะแค่นี้เลยคุณสมบัติแค่นี้ แปลงลบกระดาน เอา ลบตัวอย่างไปแล้วอ่ะจดไหมจดไหมจดตัวอย่างไหม ไม่ไม่จดแล้วคุณสมบัติข้อที่สอง A ยกกำลัง M หารด้วย A กำลัง N เท่ากับ A เดาได้ไหมคูณเอามาบวกหารเอามา เอามาลบ กลายเป็น M ลบ N อย่างเช่นเอ่อ เลขแปดตั้งอยู่แล้ว แปดกำลังห้า หารด้วยแปดกำลังสอง แปลก่อนแปดกำลังห้าแปลว่าแปดคูณกันกี่ตัว ห้าตัวก็หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวนะข้างล่างก็ แปดคูณกันสองตัว สิ่งที่เราทำก็คือตัดตัด จะเหลือแปดยกกำลัง แปดยกกำลังสาม จะเหลือแปดยกกำลังสามก็คือฝั่งเนี้ย ห้าลบสอง อ่ะก็จะได้แปดกำลังสาม นะ โอเคนะเข้าใจนะ เข้าเข้าใจ concept นะ มองไม่เห็นเหรอ มองเห็นไหม ข้อสาม A ยกกำลัง M และก็ทั้งหมดยกกำลัง N อีกที แปลว่า แปลว่าให้เราเอา A ตัวเนี้ย เอา M มาคูณกับ N การคูณซ้อนกัน อย่างเช่นเอ่อ สองยกกำลังสาม ทั้งหมดยกกำลังสี่ แปลว่า เหมือนเอ่อ แปดเอาเอาตัวเนี้ยแปดกำลังสามสมมุติสมมุติตัวนี้ก่อนก็ได้แปดกำลังสามแปลว่า สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมกำลังสามแปลว่าสี่เหลี่ยมคูณกัน สามครั้ง นึกออกไหมถ้าสี่เหลี่ยมกำลังสามแปลว่าสี่เหลี่ยมคูณกันสามครั้งแล้วในสี่เหลี่ยมเนี่ย เอ่อกำหนดให้เป็นเอ่อ สองกำลังสาม แปลว่าตรงเนี้ยมันต้องสองกำลังสามคูณกันสามครั้ง นึกออกไหม ก็เอามาบวกกัน ตรงเนี้ยเอามาบวกกัน ง่ายง่ายๆเลยก็คือเอามาคูณกัน สองกำลังสามทั้งหมดยกกำลังสามสามคูณสามเป็น เก้าก็เป็นสองกำลังเก้าอันนี้ก็เหมือนกันแค่เอาสี่กับสามมาคูณกันสี่สามเป็น สิบสองก็สองกำลังสิบสองแค่นี้ถ้าเกิดว่ามีซ้อนอีกกำลังหนึ่งกำลังสองสมมุติอันนี้ตอบเท่าไหร่ ก็คูณลงทีละอันสองสี่ แปดแปดสองแปดสาม ยี่สิบ ยี่สิบสี่โอเค ประมาณนี้ อีกส่วนหนึ่ง เอาจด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 เร็ว อีกส่วนหนึ่ง A คูณ B ทั้งหมด ยกกำลัง n แปลว่า เงยหน้าดูก่อน A คูณ B ทั้งหมดยกกำลัง n แปลว่า จะได้ A อ่าคือกระจายเข้าไปอ่ะ กระจายเข้าไปทีละตัวได้ A กำลัง n คูณ B กำลัง n ซึ่งมันจะมีสูตรที่ห้าครูขอรวบเป็นสูตรเดียวเลยแล้วกันนะ C หารด้วย C จะได้ A กำลัง n คูณ B กำลัง n หาร C กำลัง n นะก็คือกระจายเข้าไปทีละตัว กระจายเข้าไปที่ A B C อ่าจดจดจด ดูดีๆนะในคุณสมบัติที่ครูสอนคุณสมบัติสี่ตัวเนี่ย มันเป็นการคูณมีแค่การคูณกับการหาร ไม่มีการบวก อย่างเช่นเอ่อเหมือนข้อนี้เลย A บวก B กำลัง กำลัง n จะได้ A กำลัง n บวก b กำลัง n อันเนี้ย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่อันนี้นะ มันต้องกระจาย อ่ามันต้องใช้สูตร อ่าถ้าเป็นกำลังสองก็สูตรกำลังสองสมบูรณ์กำลังสามก็กระจายกำลังสามสมบูรณ์กำลังสี่ก็ กำลังสี่สมบูรณ์เคยเรียนไหมอ่าอย่างเช่น ไม่เคยครับ ทดสอบความรู้ A บวก B ทั้งหมดยกกำลังสอง กระจายยังไงเขียนครับ ได้ A กำลังสอง บวก สอง เอ บี บวก B กำลังสอง สูตรกระจายกำลังสองสมบูรณ์หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง อ่าที่เราเคยเรียนกันตอนม.ต้น เราเรียนกระจายกำลังถึงไหน บางที่จะมีอีกตัวหนึ่งกระจายกำลังสามม.ปลายเอาจริงนี่ให้สอนจริงๆนะ ให้กระจายได้ถึงกำลังสิบกำลังยี่สิบก็กระจายได้นะ กำลังกระจายกำลังสามจำได้ไหม ได้ครับ แม่ปากดีจริงๆอะไรไม่รู้ที่รู้ปากดีมาก เอ้า กระจายกำลังสาม นี่ a กำลังสามเสียงมาถูกครับ บวกไม่ใช่สองครับมั่วแล้ว สาม a มั่วแล้วครับสาม a กำลัง
สอง
สอง b บวก
B กำลังสอง B กำลังสาม B กำลังสาม
สามถูกครับ a b กำลังสอง บวก
บวก บวก B กำลังสาม
b กำลังสามถูกครับ กระจายกำลังสามสมบูรณ์ เดาเดาจนกว่าจะถูก กำลังสี่ได้ไหม นี่ ดีแต่ปาก เอาไหนไหนมันก็ว่าได้เอา
มังเยอะครับต่อหน่อยมังเต้นต่อหน่อย ไม่ได้นะ
เอา มา มามาเอา เอกำลังสี่ถูก เอาอะไรต่อ ไม่ใช่สามผิด สี่เอาถูก
เอ
กำลังสามถูก B ถูกเอา
บวก C
ผิดไม่ใช่สี่ หกครับ หกอะไร
หก A
กำลัง
กำลังสาม
สองถูก แล้วก็
บวก บี
B
บีบวกบวก
B กำลังสอง
แล้วบวก
บวก
บวก แปด อร่อย
สี่ครับ A B ยกกำลังสามสุดท้ายบวกด้วย
บี
B กำลังสี่
ไม่รู้ไม่เลย
กำลังห้าได้ไหม
ได้ได้
กำลังห้าได้ด้วยเหรอ
เต้นบอลเลย
กำลังห้าได้ด้วยเหรอ
กำลังหา
อ่า สังเกตไหมตอนแรกแค่กระจายกำลังสองเราก็ว่า เราก็ว่ายากแต่พอแต่พอสอนกำลังเยอะๆมันจะง่ายดูนะให้สังเกตให้สังเกตตรงนี้ถ้าเกิดว่าไม่ดูตัวเลขข้างหน้า ไม่ดูตัวเลขข้างหน้ากระจายกำลังสอง a กำลังสองไอ้กำลังสาม กำลังสามมันจะเริ่มจาก a กำลังสาม ดูแค่ตัว a ก่อน a กำลังสาม a กำลังสอง a กำลังหนึ่งและ a กำลังศูนย์เห็น a กำลังศูนย์ไหม บุญไม่ถึงครับ ดูนะ b b มันจะเริ่มอย่างนี้ b กำลังศูนย์เห็น b กำลังศูนย์ไหม ไม่เห็นอีกแล้วต้องเรียนเพิ่มอีกเยอะ b กำลังหนึ่ง b กับ b กำลังหนึ่งเห็นเนาะ สุดยอดไม่ธรรมดา b กำลังสองและก็ b กำลัง อ่ากำลังสี่ก็เหมือนกันกำลังสี่ก็เริ่มจาก a ก่อน กำลังสี่ a กำลังสี่ a กำลังสาม a กำลังสอง a กำลังหนึ่งและก็ a กำลังศูนย์ b กำลังศูนย์ b กำลังหนึ่ง b กำลังสอง b กำลังสามและก็ b กำลังสี่กำลังห้าก็เหมือนกัน ส่วนเลขข้างหน้า มาไง
โอ้โหมากเลยอ่ะ
เลขข้างหน้ามายังไง มาจาก เคยเคยไม่ไม่เคยเรียนใช่ไหม มาจากอันนี้
มาจากอาจารย์เขาใจครับ
เคยเคยเห็นไหมเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม นี่นี่นี่หนึ่ง
ดีไปอ่ะ ดี
เคยเคยเห็นไหม อันอันนี้ต่อไป
ลงลงวันเลยนะ
ต่อไปต่อไปต่อไปตรงนี้
เดี๋ยวว่าอย่าแล้วเดี๋ยวว่า เออขึ้นมาครับเร็ว ไม่จะแปลว่าโอ้ยว่า แปด เลยตั้งแม่น แปดกับแปด สี่ สี่สี่
ไม่ไม่ไม่เคยแสดงว่าไม่เคยเห็นเลยไม่เคยเห็นใช่ไหมบางครั้งไม่เคยเห็นใช่ไหมโอเคอันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้อะไรต่อไป
ห้า
เอ้ยถูก
สี่ หกหกหก แปด หกสามสามสิบสิบ
สิบถูก
ห้า
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาดีดี
สี่สี่ ห้า
สิบถูกเอ้ยเสียงถูกมาเลยห้านี่ นี่ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว กระจายกำลังห้าเป็นยังกระจายกำลังห้าเป็นยัง นี่กระจายกำลังสี่ตรงนี้
ครับ
กำลังสามกำลังสองกำลังหนึ่ง
ครับกำลังหา
เข้าใจไหมว่ามาไง
ครับครับ
เอาให้อีกทีเผื่อเพื่อนบางคนไม่เข้าใจตรงนี้เลขอะไร นี่ไม่ธรรมดา
สอง สอง
อืม
ไม่ได้ สิบ สิบ เอ็ด
ไม่ถูกว่ะ
หก
อ๋ออ๋ออ๋อไอ้นี่ที่ที่ถูกถูกมานี่ก็คือเดาล้วนๆเลยเหรอ ไอ้ยา ไอ้สม อืมสมองสมองอยู่ที่ไหน
ห้าครับ
สิบสี่ไม่ใช่
สองห้าแปดครับ
แปด เก้า
ยี่สิบครับ
หนึ่งถึงร้อยเลยไหม
สิบเอ็ดสิบเจ็ด
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
เท่าไหร่
เก้า แปด
สาม
สี่ครับ สาม
ห้า
แปด สอง
เจ็ด
เอ้ยทำไมเดาเดาเดากันเยอะไม่ถูกเดีย เอานี่ที่ที่พวกเธอเดาถูกนี่ห้ามาไงอะ
เรียงมา
ฮะ ห้ามาฮะ
เอาเลยยกมา
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออว่ะ อ๋อ หนึ่งเล่นเล่นเนี่ยเล่นเนี่ย หนึ่งสามหกอ๋อไม่ไม่ได้ไม่ได้โอ้อันนี้มันพอดีมันบังเอิญบังเอิญไอ้พวกนี้นี่
เรียนมาครับเรียนมา เรียนมาครับ
แสดงว่าตรงนี้ก็เรียงลงมาไม่เอาไม่ใช่หลักการนี้เอาดีๆ มีมีไอเดียอยู่ดีไหม แล้วเอาเอาเดาห้าถูกแล้วสิบอ่ะสิบอ่ะ
สี่
เรียงลงมาอีกไหม
ไม่
สิบห้าสิบห้าตรงไหน
สามสาม
ถูก มาไงมุตฟา มาจาก
สิบห้า สิบห้าแล้ว ยี่สิบครับ
อันนี้อะไร
สิบห้าแล้ว ห้าครับ สิบห้าสิบห้า
ไม่ใช่ไม่ใช่มาไงเดี๋ยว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 เออสิบห้าของเธอมาไง
มันคำนวณตั้งแต่ข้างบนลงมา
ตั้งแต่ข้างบน ก็ยังไงวะ
คำนวณทีละสาม ห้า
อ่าอ่าดีดีดีได้ได้ได้อะไรนะยังไงนะ เลขเลขห้ามาจาก เลขห้ามาจาก สี่ ยกกำลัง
เอาเลยห้ามาจากวงหนึ่งก็น่า
เลขห้ามาจากยกกำลังไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่มุตฟามาสิบห้ามาไง อย่าบอกนะนับเลขเรียงมา
ไม่ใช่ ใช้ลอง
ฮะ เออใช่ไหมเอาห้ามาไง นี่นี่นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนได้แล้วเพื่อนได้แล้วเอาห้ามาไงก่อน นี่นี่นี่ดูนะดูนะดูดูวิธีสังเกตของเพื่อนนะสี่บวกหนึ่งสิบมา สี่บวกหก อันนี้ก็ อ่าแล้วตรงเนี้ยสิบห้าก็มาจาก แล้วเลขต่อไป ยี่สิบต่อไป ต่อไป
ห้า หกหก
แล้วกันหนึ่ง
เรียนมาครับเรียนมา
นี่กำลังหกกำลังเจ็ดทำได้ไหม
ชิวแล้วชิวแล้ว
หนึ่ง
เจ็ด
ปากดี ปากดีบวกเลขยังไม่ถูกเลย
แปดแปด
นี่เป็นถูก
สามห้า
แม่
สามห้า ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
ปากดีบวกเลขยังไม่ถูกเลยเอาเอานี่ก่อนเอากระจายกำลังห้าก่อนเอางงแน่เอาเห็นแล้วบังบังไว้ให้ดูปิดปิดไว้ปิดไว้ไม่ให้ดูเอากำลังห้าบอกครูหน่อย A ยกกำลัง บวก เอาให้ดูให้ดูให้ดู A กำลังห้าบวก ห้า A กำลังสี่ถูก B แล้วก็บวก
เอออยู่ถึงนี่
สิบกำลังเอ้ย A สิบ A ยกกำลัง B ยกกำลัง กำลังสองนี่เฮ้ยบวก คืออะไร บวก สิบ A กำลังสอง B สามบวก ห้า ห้า A ก่อน A กำลังหนึ่งบวก B กำลัง B กำลังสองอะไรล่ะเฮ้ยสองสามสี่ แล้วก็บวก B กำลังห้าจบ เห็นไหมถ้าให้ครูกระจายกำลังหกกำลังจิตต่อกระดานมันจะไม่พอเอา เอา ไม่สอนเรื่องอะไรวะ สอนเลขยกกำลังไปออกไอ้นี่แล้ว เออ ไม่ไม่ต้องจดก็ได้นะถ้าใครจะจดเอาเอาแค่นี้พอที่เหลือเอาไว้เป็นความรู้ลองเอาถ้าถ้าใครจะจดเอาเชิญเชิญครับ เชิญจดสักแป๊บเอ่ออย่าดังเสียงมันเข้ากล้อง มันตัดได้ที่ไหนล่ะ ไม่เดี๋ยวลงไปอย่างเงี้ยสดๆอย่างนี้เลยเราบอกว่าเราอืม ไม่ตัดไม่อะไรอ่ะ จดเสร็จแล้วใช่ไหม ลบแล้วนะถ้างั้น แล้วก็ หลักๆอ่ะคุณสมบัติจะมีอยู่แค่สี่ตัวนี้ จะมีตัวพิเศษเพิ่มมาอีกสามตัว ตัวพิเศษตัวแรก ตัวพิเศษตัวแรกก็คือ เห็นไหมอ่ะครูต้องครูต้องหยุดไอ้นี่อีกแล้วอ่ะ อ่า นี่ขนาดขนาดเขาพูดอยู่นะ มันยังไม่สนใจเลย เงียบๆหน่อยอย่าเสียงดังมันมันขัดจังหวะเอาต่อ ตัวพิเศษอีกตัวหนึ่ง A ยกกำลังศูนย์ เท่ากับ ศูนย์ ไม่ใช่ A ยกกำลังศูนย์มาไง
มาจากอาจารย์ Sulaiman ครับ
A ยกกำลังศูนย์ เท่ากับ เท่ากับศูนย์ ผิดครับ เท่ากับหนึ่ง ยกตัวอย่าง เจ็ดยกกำลังศูนย์ เจ็ดยกกำลังศูนย์ได้ เจ็ดยกกำลังศูนย์ เอ่อ A ตัว A หมายถึงเลขเลขใดๆที่เป็นจำนวนจริง เจ็ดยกกำลังศูนย์ได้ หนึ่งไม่ต้องคิด ถามใหม่อีกทีอันนี้ต้องคิดดีๆลบแปดทั้งหมดยกกำลังศูนย์ได้
ลบหนึ่งลบหนึ่งได้แปด ลบศูนย์
ได้หนึ่ง รูทสอง ยกกำลังศูนย์ได้ ได้หนึ่งเอ่อเอาค่าพายแล้วกันพายยกกำลังศูนย์ได้ ได้หนึ่ง ตัวตัวเดียวที่เอ่อไม่สามารถ ไม่สามารถได้หนึ่งเอศูนย์ยกกำลังศูนย์
ได้หนึ่งได้
ให้ตอบว่าหาค่าไม่ได้
เพราะไม่มีค่า
เอาจดไปเร็วจดจดจดเอาจดก่อนจดตัวอย่างไปหน่อย ทำไมมันถึงได้หนึ่งทำไมถึงหาค่าไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น เจ็ดยกกำลังสามปกติเจ็ดยกกำลังสามเราแปลว่าเจ็ดคูณกัน สามครั้ง เจ็ดคูณเจ็ดคูณเจ็ดและก็ครูเอาเจ็ดเนี่ยเจ็ดกำลังสามเนี่ย มาหารอีกที แปลว่าข้างล่างก็คือ เจ็ดคูณกันสามครั้งเหมือนกัน ดูดูทีละฝั่ง ฝั่งซ้ายมือเรา เจ็ดกำลังสามหารด้วยเจ็ดกำลังสามตามคุณสมบัติหารกันเราเอาเลขชี้กำลังมา ลบกัน จะได้เจ็ดยกกำลังสามลบสามเป็น ศูนย์ ฝั่งขวา เจ็ดตัดกับเจ็ดมันก็หมด ตัดกันเหลือ ตัดกันหมดก็เหลือหนึ่ง จึงเป็นที่มาของ ของตัวเนี้ย แล้วไอ้ศูนย์กำลังศูนย์ที่หาค่าไม่ได้อะเพราะว่า ถ้าเกิดว่าศูนย์ยกกำลังสาม กับศูนย์ยกกำลังสาม ถึงมันจะเป็นศูนย์คูณกัน สามครั้งอย่างเงี้ย ถ้าเรียนมาดีๆเราจะรู้ว่าศูนย์ส่วนศูนย์มันหาค่าไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าคุณสมบัติของการหาร ถ้าตัวอ่าตัวส่วนนะเป็นศูนย์ ครูเขาก็เลยไอเนี้ยเพิ่มเงื่อนไขขึ้นมาว่าเงื่อนไขมีเพียงอย่างเดียวก็คือ a ตัวเนี้ยจะต้องไม่เท่ากับศูนย์แค่นี้เลย เพิ่มเงื่อนไขไปด้วย a ต้องไม่เท่ากับศูนย์ ส่วนตัวที่สอง a ยกกำลังลบ n กับอีกตัวหนึ่ง a ยกกำลังหนึ่งส่วน n สองตัวนี้ เป็นอีกตัวพิเศษเอ้าจดเร็ว เอาดูนะ จะจบแล้วตั้งใจนิดหนึ่ง a ยกกำลังลบ n เท่ากับ เวลาเลขข้างบนมันติดลบเราต้องแปลงให้เลขมันไม่ติดลบโดยการ เอาลงมาด้านล่างเป็นตัวส่วน จะได้หนึ่งส่วน a กำลัง n เลขไม่ติดลบ แค่นี้ ส่วนตัวนี้ เลขชี้กำลังมันเป็นเศษส่วน เราต้องแปลงไม่ติดเศษส่วนโดยการใส่ รูทรากที่ n ของ a นะ รากที่ n ของ a แค่นี้สำหรับเนื้อหาบทเรียน ตามสูตรมีแค่นี้เลยเดี๋ยวครู จะให้พวกเราลองทำแบบฝึกหัดดูนะ เพื่อ ดูว่ามีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด เอาหนังสือมาแล้วสอนเด็กม สี่ เดี๋ยวขอหยุดหยุดคลิปไว้เท่านี้นะ